ชื่อคุณอะไรคะ
พรทิพย์ค่ะ
คุณ
พรทิพย์
คุณพรทิพย์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ปุ๊กค่ะ
คุณปุ๊กนะคะปุ๊กคุณปุ๊กตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นลูกค้าสัมพันธ์นะคะภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะเรียนถามถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ตลอดจนประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
พอดีแบบว่าอยากสอบผ่าน เอ็น สอง แล้วก็แบบว่าเห็นเหมือนกับคนที่ไปเรียนนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนกับพอมาเรียนกับอาจารย์แล้วผ่านอะไรอย่างนี้รุ่นน้องที่ทำงานก็เคยเรียนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอาจารย์สอนดีก็เลยมามาก็อาจารย์ก็คืออาจารย์ไม่ได้สอนแบบสอนในหนังสืออะค่ะมันมีนอกเหนือกว่านั้นแบบการใช้ชีวิตหรือแบบประสบการณ์อะไรที่อาจารย์เคยมาก็มาเล่าอย่างเงี้ยค่ะมันแบบเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณปุ๊ก
ก็สนุกดีค่ะ
ปุ๊กมีอะไรจะฝาก
เรียนแล้วไม่เบื่อ
<laughs> มีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างไหมคะ
อาจารย์ก็อาจารย์จริงแบบว่าเสียดายอยากให้อาจารย์แบบว่าสอนเป็นคนสอนตอนมหาลัย <laughs> ก็รู้สึกดีใจที่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะอยากให้อาจารย์เนี่ยสอนอย่างเงี้ยตลอดไปค่ะถ้ามีโอกาส
ค่ะ
เอ็น หนึ่ง อาจจะมาเรียนอีกอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณปุ๊กค่ะ
ค่ะ